สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ชุดที่ 13 กันนะคะ ใบงานของเรานะคะก็จะเป็นใบงานหน้านี้เลยนะคะเด็กๆแล้วก็อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ วันนี้เราจะใช้กรรไกรนะคะเด็กๆก็ต้องระมัดระวังในการใช้กรรไกรนะคะ ต่อไปค่ะเป็น กาวนะคะเด็กๆ แล้วก็กระดาษ สีนะคะจะมี3สีแบบนี้ไปให้เด็กๆนะคะ บางคนก็จะได้สีไม่เหมือนกันไม่เหมือนครูนานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระดาษอะไรคะเด็กๆกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะเดี๋ยวครูนาก็จะเตรียมไปให้เด็กๆเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าอะไรคะให้เด็กๆนะคะตัดกระดาษนะคะให้เป็น บ้านนะคะมาติดให้เป็นบ้านเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดพร้อมกันค่ะ ค่ะเด็กๆคะขั้นตอนที่1นะคะเราจะมาตัดกระดาษหนังสือพิมพ์กันก่อนเลยนะคะเด็กๆอันนี้นะคะเด็กครูนาก็จะตัดครึ่งเลยนะคะ ตัดตรงไปเลยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆดูนะคะตรงนี้ ตัดตรงเหมือนกันค่ะ ตรงแบบนี้นะคะ เอ๊ะจะเป็นบ้านได้ยังไงเนาะนะคะแล้วก็คุณนายก็จะตัดอีก เส้นตรงแบบนี้อีกเห็นไหมคะ เป็นเส้นตรงเลย ให้ได้แบบนี้นะคะเด็กๆหรือเด็กๆจะตัดเป็นรูปทรงอื่นก็ได้นะคะต่อไปค่ะตัดอีกนะคะอันนี้คุณนาก็จะเอาให้มันสั้นหน่อยค่ะแบบนี้ประมาณนี้ นะ อันนี้คุณนาก็ตัดเลยค่ะ ตรงกลางนี้นะคะเด็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คุณนาก็จะตัดให้มันสั้นลงอีกค่ะ ประมาณนี้ คุณนาจะสลับเลยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะต่อไปนะคะครูนาก็จะทากาวติดเลยค่ะ ทากาวบางๆก็ได้แล้วนะคะเด็กๆ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แบบนี้นะคะ ติดลงไปเลยแบบนี้เลย ได้แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ทากาวต่อ แบบนี้ ติดแบบนี้เลย ข้างนี้อีกค่ะ ติดลงไปเลยนะคะแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะเด็กๆต่อไปนะคะ เด็กๆเห็น กระดาษสีไหมคะ กระดาษสีอันนี้นะคะ ให้ตัดเป็นเส้นตรงแบบนี้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัดเลยค่ะแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็ตัดค่ะ ให้ได้อย่างนี้ เห็นไหมคะได้ไหมคะเด็กๆนี่ค่ะ ตัดอย่างนี้เลย โอเค ตัดให้หมดเลยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเด็กๆต่อไปค่ะเอากระดาษสีอื่นมานะคะ อันนี้นะคะเด็กๆค่ะ ให้ตัด แบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งลงมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ ตัด โค้งลงมาแบบนี้ ได้แล้วค่ะ2อันอีกอันนึงนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะต่อไปค่ะ พับอย่างนี้นะคะเด็กๆก็ตัดเป็นวงกลมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถช่วยน้องได้นะคะ และอีกวงหนึ่งนะคะคุณนาก็จะเอาสีม่วงเหมือนเดิมนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะจะตัดวงกลมสีไหนก็ได้นะคะ ได้ละวงกลม3อันแล้วก็มีโฮอย่างนี้นะคะ ตักอันนี้เพิ่มค่ะช่องสี่เหลี่ยมน้อยๆนะคะตักเพิ่มเลย จึ๊บ จึ๊บ โอเค ติ๊กลงแบบนี้เลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆว่าจะเป็นอะไรคะ จะเป็นภาพอะไรคะต่อไปค่ะที่ทาเกาช่องนี้นะคะติดแบบนี้เลยค่ะเด็กๆค่ะ ติดทีละชิ้นนะคะ นี่ จึ๊บ ติดลงไปเลย จึ๊บ ก็สีม่วงอีกอันนึงไว้ตรงกลางแบบนี้ เด็กๆพอดูออกเลยค่ะหรือยังคะ ต่อไปค่ะ ทากาวฝั่งนี้ต่อนะคะแบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค ขยับลงอีกนิดนึง ค่ะต่อไปนะคะ ติดกาวไปเลย แบบนี้เลย นี่นะคะ วงกลมค่ะ ติดไว้ตรงกลางแบบนี้ โอเคเสร็จแล้วค่ะต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ สีนะคะ เด็กๆก็ใช้สีมาเลยค่ะมาวาดต่อเติมเลยนะคะเด็กๆต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ จึ๊บ จึ๊บเป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นหลังคานี่เอง แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ระบายสีเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะขึ้นมาข้างบนแบบนี้ ระบายสีเลย ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ระบายสีเลยค่ะ ได้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆต่อไปค่ะเหลือช่องว่างตรงนี้นะคะเด็กๆก็วาดต่อเติมได้เลยนะคะ จะวาดอะไรก็ได้นะคะ คุณนาก็จะวาดเป็นอะไรคะเด็กๆก้อนเมฆค่ะ เห็นไหมคะ เป็นก้อนเมฆนะคะ แบบนี้ ก็มีอะไรอีกนะ อะไรคะเด็กๆอะไรเอ่ย ดูออกหรือยัง พระอาทิตย์นี่เองค่ะ ค่ะเด็กๆขาเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไปตัดกระดาษติดเป็นบ้าน เด็กๆทำกันเสร็จหรือยังนะคะของคุณนาก็เสร็จเรียบร้อยเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆวาดเสร็จแล้วต่อเติมตามจินตนาการเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะวันนี้ครูนาขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ